เอาล่ะครับผมทุกคนสวัสดีครับ อยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง อยู่กันใน map คุณผู้หญิงใจร้ายนะครับ เจ้าหญิงใจร้ายนะครับทุกคน ก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยฟืบ โอ้เปิดมาถึงทำไมเราอยู่ในกรงขังแล้วเนี่ยโอ้โหมีหนามแหลมเต็มไปหมดเลยนะครับ ทุกคนต้องเจอเจ้าหญิงน่ากลัวด้วยนะครับ ทุกคน แน่นอนล่ะฉันเป็นเจ้าหญิงน่ากลัวนะไอเด็กน้อยเดี๋ยวจะเจอฉันกินแน่ไอเด็กน้อย โอ้มาเลยเรายอมให้กินนะครับ ทุกคนยูฮู ตรงนี้ให้เราทำอะไรกระโดดข้ามนะครับ เก็บเหรียญจืบแล้วก็กระโดดข้ามไปนะครับ ทุกคนเราจะต้องไปหาเจ้าหญิงข้างล่างเป็นลาวานะครับ ระวังลาวาดีๆนะครับ ทุกคนฟึบฟึบโอ้ตรงนี้เป็นท่อเหรอ หรือเป็นอุโมงค์ถ้ำโอเค เป็นอุโมงค์ถ้ำนะครับ ทุกคนเข้าไปตามทางกันเลยนะครับฟึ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 บไปเลยไปเลยไปเลยอุ้ยหล่นลงไปข้างล่าง จึงแล้วไปข้างบนต่อนะครับ ปึ้งพังลงไปเลยหล่นลงล่าง ตรงนี้ให้เราทำอะไร โอ้สับสวิตช์นั่นเองได้เลยล่ะจะสับสวิตช์นะครับ โอ้โห สนิมขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ทุกคนข้างล่างก็เป็นลาวาร้อนแล้วอุน่ากลัวจริง ๆ เลยล่ะ น่ากลัวมากๆเลย เจ้าหญิงอยู่ได้ยังไงล่ะเนี่ย ฉันก็อยู่ของฉันแบบนี้แหละ โอ้โอเคนะครับ ทุกคนเจ้าหญิงอยู่ได้ยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ น่าจะร้อนแล้วอุมากๆเลยล่ะ ทุกคนยูฮู อึ๊บพึบกระโดดไปเลยจึง โอ้ข้างล่างมีอะไรล่ะเนี่ยจะกระโดดถึงไหมเอ้ยถึงนะครับฟึบอีกนิดเดียวโอเค ถึงแล้วเย่ยูฮูไปกันเลยตามทางนะครับ ทุกคน เราจะต้องพิชิตใจเจ้าหญิงให้ได้เลยนะครับ มาทางขวานะครับเพื่อน แล้วมาทางซ้ายนะครับฟืบเราจิตสัมผัสอยู่แล้วนะใช่เลยแกมันจิตสัมผัสไอเด็กน้อย แน่นอนละเราจิตสัมผัสอยู่แล้วยูฮูเครื่องแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะครับ เจ้าหญิงอ่อนแอจริง ๆ เลยนะครับ แกว่าฉันอ่อนแอเหรอเดี๋ยวแกจะเจอฉันในหุ่นร่างหุ่นยนต์นะ จะเจอฉันในร่างหุ่นยนต์ไอเด็กน้อย มาเลยล่ะร่างหุ่นยนต์เราจะยิงด้วย เราจะมีหน้าไม้มายิงนะครับ ทุกคนฟืบกระโดดเลยจึงขึ้นไปจึงโอ้ตรงนี้เป็นทางเดินแคบนะครับ ระวังนะครับ จะล่วงหล่นได้นะครับ ทุกคนฟืบตรงนี้เป็นให้เราปีนขึ้นไปข้างบนตามท่อนะครับ ไปตามอุโมงค์ไม้นะครับ ทุกคนไปตามอุโมงค์ไม้กันนะครับ ไปกันเลยโอ้โหมีเพื่อนอยู่ข้างหน้าเราด้วย เพื่อนรอเราด้วยสิใจเย็นรอเราด้วยเราขอไปด้วยนะครับ เพื่อนโอเค รอด้วยรอด้วย พังเลยจึงจึงจึงเรียบร้อยหล่นลงมาข้างล่าง นี่ไงเจ้าหญิงที่เราพูดถึงแหละทุกคนในที่สุดก็เจอกันแล้ว ฉันมาแล้วล่ะไอเด็กน้อยมาให้ฉันจับกินซะดีๆโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยนะครับ คุณผู้หญิงนี่ฟันแหลมน่ากลัวจริง ๆ เลยนะครับ ฟันแหลมน่ากลัวมากๆเลย เราเก็บเหรียญก่อนละตึงแล้วเราต้องเปิดประตูนะครับ มาเลยตามมาเลยแบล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 ใกล้เราไม่ได้ละสิจืดจืดหลบซ้ายหลบขวานี้เราไปแล้วจ้าบ๊ายบายยูฮูเราก็ลอยไปตามทางเลยโอ้โห ตรงนี้มีอะไรละเนี่ยขวานยักษ์เหรอทุกคนกระโดดข้ามขวานยักษ์ไปเลย จึงมีกับดักซะด้วยสิปึ๊บกระโดดจึงโอ้เราโดนจนได้นะครับ ทุกคน ทางนี้ใครว่าง่ายแล้วนี่เราต้องกะจังหวะดีๆนะครับแล้วก็กระโดดจึงอย่างนี้นะครับจึงกระโดดได้ตรงนี้ก็กระโดดเลยจึ๊บกระโดดอีกทีนึงจึงเรียบร้อยเราผ่านมาได้อย่างงดงามแล้วนะครับง่ายๆ easy เลยล่ะทุกคนตรงนี้มีให้เติม Robux เต็มไปหมดเลยนะครับทุกคนเพื่อนเธอหยุดรออะไรเหรอเพื่อนฉันรอแกนั่นแหละจะให้แกไปก่อนฉันน่ะไอเด็กน้อยได้เลยล่ะเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะเพื่อนนะจื๊บไปเลย ฟืบเราต้องรอโขดหินนะครับทุกคนจะมีโขดหินมาให้เรากระโดดข้ามไปนะครับข้างล่างก็เป็นลาวาร้อนระอุน่ากลัวสุดๆไปเลยล่ะทุกคนโอ้โหทำไมมันน่ากลัวโหดเหี้ยมอย่างนี้ล่ะเนี่ยเจ้าหญิงอยู่ได้ยังไงกันมันน่ากลัวนะครับเจ้าหญิงฉันอยู่ได้ก็แล้วกันนะไอเด็กน้อยแกจะทำอะไรฉันแล้วก็แกจะเจอภูเขาลาวานี้ทำร้ายแกล่ะโอ้ภูเขาลาวานี้จะมาทำร้ายเราเหรอไม่มีทางหรอกเราหลบได้นะง่ายๆเรื่องแค่นี้เองนะครับไม่เท่าไหร่นะครับทุกคนยูฮูฟืบกระโดดเลยจึงโอเคนะครับตรงนี้เป็นทางให้เรากระโดดข้ามไปฟืบหนีโขดหินกระโดดไปเลยตรงนี้เป็นอะไรเลยเนี่ยให้เรากดสวิตช์อีกแล้วเหรอได้เลยเราจะกดสวิตช์นะแต่เราขอไปเก็บเหรียญก่อนนะครับเจ้าหญิงได้เลยไอเด็กน้อยแกมาเจอฉันแน่โอเคอยากเจอมานานแล้วนะครับเจ้าหญิงอยากเจอจริงๆเลยเราอาจจะเป็นเจ้าชายในฝันของเจ้าหญิงก็ได้นะครับทุกคนอาจเป็นชายในฝันของผู้หญิงก็ได้นะครับยูฮูใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหรือคอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนว่าเคยเล่นแบบนี้กันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ใต้ description นะครับทุกคนกดเข้ามาดูกันได้เลยนะครับตรงนี้เป็นทางให้เราเลือกไม้นะครับทุกคนข้างล่างเป็นน้ำเหลวน่ากลัวแน่ๆเลยน่าจะเป็นน้ำเสียนะครับอย่าหล่นลงไปเชียวล่ะทุกคนเราหยิบเก็บเหรียญนะครับได้6เหรียญแล้วล่ะโอ้โหมีเหรียญให้เราเก็บซะด้วยสิฟึบตรงนี้ให้เรามาเหยียบไม่ได้เราต้องไปอันกลางเหรอได้เลยฟึบ อันกลางนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นอันไหนแล้วเนี่ยอันขวาเหรอโอเคอันขวาสุดนะครับอันที่3นะครับทุกคนฟืบตรงนี้เป็นหนามแหลมน่ากลัวจริงๆเลยล่ะน่ากลัวมากๆเลยนะครับทุกคนฟืบโอ้โดดขึ้นไปเลยจืบตรงนี้เป็นอะไรหนามแหลมอีกแล้วโอ้โหมีลูกปั้นมีอะไรไหมไม่มีเลยเหรอชืบตรงนี้เป็นโขดหินให้เราข้ามไปอีกแล้วนะครับทุกคนต้องรออย่างใจเย็นๆเลยนะครับฟืบนี่ไงโขดหินที่เราว่ามาถึงแล้วล่ะทุกคนตามไปเลยจืบกระโดดโดดโดดจึงเราผ่านมาได้อย่างงดงามโอ้โหมี Robux ให้เติมทุกที่เลยนะครับมีมีดมีดาบมีอะไรเต็มไปหมดเลยล่ะทุกคนน่ากลัวจริงๆเลยจืดไปกันเลยดีกว่าไปกันเลยดีกว่าไปกันเลยดีกว่าจืดจืดจืดโอ้ตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยทางให้เรากระโดดเหรอได้เลยโอ้โหดูข้างล่างสิครับทุกคนน่ากลัวจริงๆเลย น่ากลัวและน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับทุกคนเราจะได้เจอกับเจ้าหญิงแน่นอนเลยล่ะพิชิตใจเจ้าหญิงนะครับทุกคนเราต้องพิชิตใจเจ้าหญิงให้ได้เลยชู้ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อนแล้วแกจะทำได้ยังไงเดี๋ยวก็รู้นะครับคุณผู้หญิงแล้วจะรู้เลยว่าเราเป็นใครนะครับทุกคนยูฮู โอเคเราไปตามทางกันเลยนะครับปึ๊บหล่นลงมาข้างล่างโอ้โหตรงนี้เป็นขวานน่ากลัวจริงๆเลยนะครับหลบดีๆล่ะทุกคนมีฉมวกโอ้ผ่านเราไปผ่านหลังเราไปนิดเดียวเองฟืบเราผ่านมาได้แล้วตรงนี้นะแล้วตรงนี้ให้เราทำอะไรปึ๊บตรงนี้ล่ะรอไหมรอก่อนดีกว่าสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนอาจจะมีอะไรรอเราอยู่ก็ได้นะครับทุกคนอู้น่ากลัวจริงๆเลยล่ะรออย่างใจเย็นรออย่างใจเย็นรออย่างใจเย็นใจเย็นใจเย็นหรือว่าเราต้องกระโดดข้ามไปนะครับทุกคนอาจจะต้องกระโดดข้ามไปก็ได้ไหนขอลองหน่อยสิโอ้โอเคนั่นไงได้ด้วยจริงๆด้วยนะครับทุกคนตรงนี้ให้เรากระโดดข้ามไปนะครับระวังดีๆล่ะแต่เรายังไม่ได้เก็บเหรียญเลยเราขอกลับไปเก็บเหรียญก่อนดีกว่านะครับเราจะสะสมเหรียญเพื่อไปพิชิตใจเจ้าหญิงนะครับทุกคนยูฮูโอเคโอเคฉันจะรอแกนะไอเด็กน้อยไม่เป็นไรหลอกล้อเราได้เลยล่ะเจ้าหญิงเราไปแน่เลยล่ะฟืบไปเลยตามทางเข้าท่อนะครับทุกคนเข้าอุโมงค์มาแล้วตรงนี้เป็นไรอ๋อทางที่เราจะต้องปีนขึ้นไปนะครับทุกคนปีนเลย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 อู้นู่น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 ตรงนี้ให้เราพังไม้อีกแล้วปึ้งเรียบร้อยละตรงนี้เป็นเขาวงกตให้เราขึ้นไปนะครับโอ้โหทางน่ากลัวจริงๆมีหมุนเป็นรูปวงกลมเลยใครเวียนหัวก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนว่าแมปนี้เล่นยากแค่ไหนนะทุกคนอาจจะยากสำหรับบางคนนะครับทุกคนแต่มันไม่ยากหรอกนะครับถ้าเราตั้งใจนะครับทุกคนฟืบเราต้องตั้งใจนะครับเหมือนที่เราตั้งใจเรียนหนังสือทุกๆวันนะครับทุกคนยูฮูโอเคทางนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยโอ้มีคบเพลิงด้วยโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับคบเพลิงอันนี้น่ะสองอันนี้เท่จริงๆเลยข้างหลังเป็นอะไรล่ะเนี่ยโอ้เป็นหุบเขาหุบเขาเฉยเลยหุบเขานะครับทุกคนหุบเขาวงกตนะครับจืบพังไม้ไปเลยปึ้งแล้วเปิดประตูมาแล้วตรงนี้ให้ระวังมีดดาบนะครับทุกคนโอ้โหค่อยๆหมุนอย่างนี้ก็ไม่ทันกินเรานะสิเราหลบได้อยู่แล้ว easy มากๆเลยล่ะง่ายๆนะครับทุกคนฟืบแล้วตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยเหรียญให้เราเก็บอีกแล้วฟืบ8เหรียญแล้วล่ะทุกคนเราได้8เหรียญแล้วนะครับ เก็บแบบมั่วๆนะครับแต่ก็ได้นะครับตั้ง8เหรียญแน่ใครที่เก็บได้ครบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับทุกคนว่าเก็บได้ครบหรือเปล่านะครับเราก็อยากรู้เหมือนกันเลยว่าทั้งหมดอีก10เหรียญ ทั้งหมดมี10เหรียญแล้วเราจะเก็บได้ขนาดไหนกันล่ะครับทุกคนอยากรู้เหมือนกันฟืบตรงนี้ให้เรากินน้ำอมฤตนะครับทุกคนจุดๆๆพลังจะเริ่มมาพลังเริ่มมาพลังเริ่มมาแล้วล่ะมาแล้วมาแล้วอูนไปกันเลยทุกคนจืบกระโดดจึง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 โอ้โอ้ไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่เลยข้างล่างเป็นลาวาร้อนแล้วอุนะครับทุกคนอย่าหล่นลงไปเชียวล่ะทุกคนอย่าหลงลงไปเชียวนะครับทุกคนยูฮู ฟืบตรงนี้เป็นทางให้เราไปอีกแล้วฟืบกระโดดตรงนี้จึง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 โอ้โหไม่ยากเท่าไหร่นะครับไม่ยากเลยล่ะทุกคนต้องใช้สายตามองดีๆนะครับปื๊บกระโดดจึงจึงเรียบร้อยแล้วค่ะมาได้แล้วจึ๊บกระโดดจึงโอ้ทางไกลเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนไกลเหมือนกันนะครับทุกคนน่ากลัวจริงๆจืดจืดน่าตื่นเต้นและน่ากลัวไปพร้อมๆกันเลยนะครับยูฮูตรงนี้มีเหรียญให้เราเก็บอีกแล้วล่ะเหรียญอันที่9ของเรานั่นเองฟืบเก็บแล้วนะครับปึ๊บแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่านะครับเร็วหน่อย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 ฉันอยากเจอเจ้าหญิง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 โอ้ โอ้แกจะมาเจอฉันเหรอได้เลยไอเด็กน้อยเราจะเจอกันแน่ๆน่ะฉันรออยู่นะฉันจะรอในร่างหุ่นยนต์เลยล่ะโอ้มีร่างหุ่นยนต์ด้วยทุกคนมีร่างหุ่นยนต์ได้ยังไงกันล่ะเนี่ยโอ้โหเท่จริงๆเลยนะครับอย่างเท่เลยล่ะกระโดดจึงเราผ่านมาได้แล้วนะครับทุกคนเหลือจุด checkpoint อีกแค่2จุดนะครับทุกคน ไปกันเลยฟืบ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 โอเคตรงนี้เป็นอะไรนะเนี่ยห้องโถงเหรอโอ้โหมีอะไรนะเนี่ยโอ้เรามีถือหน้าไม้ด้วย Robo Princess นะครับทุกคนเจ้าหญิงกลายเป็นหุ่นยนต์ซะงั้นน่ะทุกคนเราต้องยิงเลยปึ้งเรามาเพื่อพิชิตเจ้าหญิงแล้วล่ะเจ้าหญิงเรามาแล้วฟืบเราจะต้องทำให้เจ้าหญิงหายดุร้ายนะครับเราก็จะจับเจ้าหญิงมาเป็นแฟนเราเลยล่ะทุกคนฟืบเป็นแฟนของพี่นะน้องเจ้าหญิงฉันจะไม่ยอมเป็นแฟนกับคนชั้นต่ำอย่างแกหรอกนะโอ้เรียกเราชั้นต่ำเลยเหรอเราแค่ลูกกระจอกเองไม่เท่าไหร่นะครับทุกคนยูฮูยิงไปเรื่อยๆเลยว่าเราชั้นต่ำเหรอนี่แน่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 โดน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 จืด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 ยิงยิงไปเรื่อยๆนะครับฉันจะไล่จับแกแกจะวิ่งหนีฉันไปไหนล่ะไอเด็กน้อยโอ้ขอวิ่งหนีก่อนเถอะผมไม่ไหวนะครับทุกคนนะสุดท้ายนี้ยิงพร้อมกันเลยนะครับทุกคน3 2 1ปึ้งเรียบร้อยละยูฮูผู้หญิงระเบิดไปแล้วนะครับทุกคนคงจะไปรอเราอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่เลยทุกคนไปรอเราอยู่บนสวรรค์นะเจ้าหญิงเดี๋ยวเราจะไปจีบเจ้าหญิงบนสวรรค์นะครับยูฮู ไปกันเลยนะครับทุกคนขึ้นรถม้ากันไปเลยยูฮูขึ้นรถม้ารถม้ารถม้ายูฮู แล้วเป็นยังไงต่อล่ะโอเคนะครับทุกคนถึงจุดจบแล้วนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับหรือคอมเมนต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันมาด้วยก็ดีนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายยูฮู